เป็นโอกาสทองของเขมรเมียนมาลาวมาเลร่วมมือกับเขมรเราถล่มไทย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ เขมรดีใจปรบมือชัยโยโห่ร้องเป็นการใหญ่หลังสื่อกัมพูชาช่องยูโนได้เสนอข่าวว่าสงครามปะทุขึ้นที่ชายแดนไทยเมียนมากองทัพไทยตอบโต้อย่างดุเดือดด้วยการยิงกระสุนปืนใหญ่4 นัดเข้าไปในดินแดนเมียนมาหลังจากการที่เมียนมาได้ยิงปืนใหญ่ข้ามพรมแดนมาตกใส่บ้านของคนไทยนี่คือความตึงเครียดทางทหารที่ทวีความรุนแรงที่สุดในช่วงที่ผ่านมาไทยได้ยิงกระสุนปืนใหญ่4 นัดตอบโต้เมียนมาอย่างแข็งกร้าวแสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงของรัฐบาลไทยที่ไม่หวั่นเกรงต่อสงครามใหญ่ที่จะเกิดขึ้นขณะที่ชายแดนกัมพูชาก็ยังคงร้อนแรงไทยกำลังจัดสรรกำลังทหารเพื่อรับมือกับวิกฤตการณ์ชายแดนเมียนมาความกังวลของไทยนี้จะกลายเป็นโอกาสทองของกัมพูชาในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับพื้นที่ชายแดนที่เป็นข้อพิพาท หลังจากที่ข่าวช่องนี้ได้นำเสนอออกไปครับก็มีความคิดเห็นมากมายจากชาวเขมร เข้ามาคอมเมนต์ดีใจกันยกใหญ่จะมีความคิดเห็นยังไงบ้างนั้นไปฟังกันครับ ชาวเขมรคนแรกเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเมียนมาไม่กลัวกระสุนปืนใหญ่120 มม.ของไทยส่งลูกปืนคลกถล่มแม่สอดต่อเนื่องทำลายบ้าน6 หลัง คนต่อมาเข้ามาบอกว่าขอให้เมียนมาประสบชัยชนะ ชาวเขมรคนต่อมาครับเข้ามาบอกว่าชาติโจรนี้เป็นคนป่าใช้แต่กฎป่า โดนเมียนมาถล่มก็สมควรแล้ว เขมรคนต่อมาครับบอกว่าถึงเวลาที่พวกเราชาวเขมรและชาวเมียนมาต้องร่วมมือกันปราบโจรสยามได้แล้ว คนต่อมาครับบอกสั้นๆว่าเมียนมาจับโจรเสียมเข้าคุกไปเลย คอมเมนต์เขมรคนต่อมาครับสุดยอดเลย เมียนมาต้องสู้กับเสียมเสียมลุกหนักมากเมียนมาอย่าให้เสียมถล่มฝ่ายเดียวต้องถล่มกลับคืน คอมเมนต์เขมรคนต่อมาครับบอกว่า พอมารบกับเมียนมาแล้วไทยอ่อนแอไปเลย เขมรคนต่อมาครับเข้ามาบอกว่าชาวพม่ามีความกล้าหาญมากพวกเขาปกป้องดินแดนของตนโดยไม่กลัวความตายพวกเขาไม่ใช่คนขี้ขลาด ไม่เหมือนเมนอันนี้เติมเองครับ คนต่อมาครับบอกว่าคนกัมพูชาของเราอ่อนไหวเกินไปแต่ก็ไม่เป็นไร แต่กับเมียนมา เสียมหนาว คอมเมนต์เขมรคนต่อมาครับเมียนมากัมพูชามาเลเซียและลาว ควรร่วมมือกับเขมรต่อสู้กับไทยเพื่อที่จะปลดปล่อยดินแดนที่สูญเสียไปกลับคืนมาโอ้โหฝันกลางวันหรือเปล่า คอมเมนต์เขมรคนต่อมาครับบอกว่าไทยไม่กล้าสู้กับเมียนมา ไทยกลัวเมียนมา ไทยเริ่มมีความกังวลแล้ว คอมเมนต์เขมรคนต่อมาครับมีอคติต่อไทยอย่างชัดเจน บอกว่าประเทศไทยมีศัตรูรอบตัวอยู่แล้ว เพราะความเย่อหยิ่งชอบเหยียดหยามเพื่อนบ้านเอา เขมรคนต่อมาครับบอกว่าขอให้พม่าเอาชนะศัตรูสยามให้ได้ ชาวเขมรคนต่อมาครับช่างมั่นใจปากดีเหลือเกินบอกว่าโจรเสียม ไม่สามารถที่จะสู้กับประเทศเพื่อนบ้านรอบๆได้เลยแม้แต่ประเทศเดียว อย่าร้องให้ขอเจรจาก็แล้วกัน คอมเมนต์ชาวเขมรคนต่อมาครับบอกว่าพวกพรานป่าเสียม กำลังต่อสู้กับพม่าแต่พวกเขาไม่รู้ว่าพม่านั้นเก่งกาจแค่ไหน ครับก็คัดเลือกบางส่วนของคอมเมนต์เขมรมาให้รับฟังกันครับการแปลภาษาก็อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างก็กราบขออภัยมาณโอกาสนี้ครับ สำหรับข่าวนี้นะครับเขมรก็คงจะสื่อข่าวเข้าใจผิดนะครับหรืออาจจะเป็นการตั้งใจหลอกชาวเขมรด้วยกันเองว่าพม่าหรือเมียนมานั้นโจมตียิงปืนใหญ่มาใส่ไทยแต่ที่จริงแล้วมันเป็นแค่อุบัติเหตุนะครับลูกกระสุนปืนใหญ่เขาต่อสู้กับชนกลุ่มน้อยในพม่าเองครับลูกปืนบางลูกอาจจะตกล้ำเข้ามาในดินแดนไทยครับไทยก็ได้ยิงกระสุนปืนใหญ่ที่บอกว่าตอบโต้ไปนั้นที่จริงก็เป็นเพียงกระสุนปืนควันนะครับเพื่อยิงที่จะเตือนพม่าว่าฝ่ายพม่านั้นได้ยิงปืนลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของไทยนะครับที่จริงแล้วมันไม่ได้มีปัญหาที่จะรบกับไทยโดยตรงครับแต่เขมรมันก็เสือกอไปเองครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมครับก่อนจากกันฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นายสีโหด้วยกันแล้วกันครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ